เดินทางนี้ลูกไป
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะ
เราเจอใครเราเจอใครนั่งตรงศาลาใครนั่งอยู่ตรงศาลาจ้าเอ๋
โอ้ใครมาเนาะ ใครมาเนาะ
ใครเอ่ยใครมานั่งอยู่ตรงศาลาเนี่ย
ใครมาเนาะ
ใครเนี่ย
โอ้ใส่กางเกงยีนด้วย
เก่งยีนด้วยวันนี้ ไป
สวยมากเลย โอ้ตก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 
อันนี้คือวิธีเดินของเขา ไปถอดรองเท้าไป
กราบพระกราบพระครับ
ถอดรองเท้ากลับพระก่อนกลับพระก่อนมิน
มิน
มิน
มิน มินนี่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 
มากราบพระก่อนลูกเห็นไหมพระ
กราบตรงนี้ครับโอ้ไปถอดตรงนู้น โอ้โห
โอ้เขาไปถอดรองเท้าพี่น้องดู
โอ้น่ารักมากเลย ถอดฝั่งนู้นนะฝั่งด้านหน้านะ
ไปกราบพระลูกไปไปกราบพระกับป้าแอนไปกราบพระกราบพระด้วย อ๋อหนูง่วงนอนบอกโอ้เดี๋ยวกราบพระก่อนกราบพระก่อนจะได้นอน กราบพระยังไงลูกกราบพระยังไง ไม่ได้นอนตรงนั้นลูกไม่ได้นอนตรงนั้นนี่เขาไว้กราบพระนั่งลงอย่างนี้นั่งเหมือนป้าแอนแล้วจะทำอย่างนี้นี่นี่
ดูดูมินดู
นี่นี่ดูป้าแอนนี่ลูกนี่นี่เขาทำอย่างนี้แล้วก็กราบอย่างนี้ลูกไหนดูป้าแอนทำให้ดูเลยนี่เขากราบอย่างนี้ไหนออกก่อนออกก่อน นี่ทำนี้ลูกนี่นี่ทำนี้ลูก สาธุสาธุสาธุมามาลูกมาอ่ะมินลองมาทำ มินลองมาทำแล้วเร็ว เดี๋ยวถ้ามินทำเดี๋ยวมีไอศครีมให้กินนะเดี๋ยวไอติมมันจะซื้อให้กินเนี่ยทำตรงนี้ลูกไม่ใช่หนูไม่ใช่หนูขึ้นมา คุกเข่าตรงนี้แล้วหนูกราบ กราบตรงนี้ลูกกราบ
โอ้น่ารักมาก
กราบ กราบโอเค
บ๊ายบายด้วย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังไม่ได้ยังไม่ได้เอาใหม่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 กราบใหม่กราบใหม่แล้วกราบใหม่
สาธุสาธุ มินก็ต้องสาธุ
กราบใหม่ กราบสอง กราบสองกราบสวยๆลูกเดี๋ยวไอติมมาเดี๋ยวไอติมลูกกราบสวยๆกราบสามขออะไรลูกหนูขอพรอะไรลูก
อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
หนูขออะไรลูก ขอได้กินไอศครีมได้ไหมได้เลยค่ะจัดไปค่ะ
ขอพร
ขอได้กินไอศครีม
โอ้โหมิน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 
bye bye ใครลูก bye bye ใครเมื่อกี้ bye bye บอก
ไม่บายพระ
bye bye พระบอก โอ้ไอศครีมเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวเขามา
ครับศาลาพระนะสวยมากเลยฮะ
จะซื้อให้เด้อ โอ้เย็นมากเลยเอานมมากินก่อนไหมลูกกินนมไหมตรงนี้นั่งเย็นสบายดี มา มา มาลูกมาโอ้ขอบใจลูกขอบใจ มานั่งตรงนี้แล้ว อ๋อนั่งตรงนี้อ่ะ นมไหมลูกเอานมไหม ไม่เอาขนมบอก ไม่เจาะนะเอาขนมก่อนบอก โอ้กินนี่ก่อนโอเคค่ะตามนั้นจัดไป
ลุงช่างนะครับ ตัดแต่งกิ่งอยู่
โอ้นี่ไงซ่อม <laughs> แล้วเปิดได้เลย เปิดได้เลย เสียงอะไรแก๊กแก๊กแก๊ก เปิดได้เลยนะมานั่งตรงศาลาข้างพระนะคะ